สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eyes on the Prize ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกม Rise City นะคะ แล้วก็วิธีการเข้าไปเล่นเกมค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนค่ะ เพื่อนๆควรศึกษาแล้วก็ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ เกม Rise City นะคะ เป็นเกมที่อารมณ์เหมือนว่าเราจะเป็นคนไปสร้างบ้านในเมืองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามี inspiration มาจากเกม SimCity นั่นเองค่ะ ซึ่ง dev ในเกมนี้นะคะ มีเพียงคนเดียวค่ะ ซึ่งโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาเป็น dev จากเกม Coin to Fish ซึ่งเพื่อนๆก็ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจดูนะคะ เข้าไปอ่าน white paper ก็ได้ค่ะ แล้วก็ดูว่าเราสามารถรับความเสี่ยงนี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ในเกม Rise City นะคะ มีบ้านทั้งหมด สาม ระดับค่ะ rank หนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บวัสดุจากใน map นะคะ มาสร้างเป็นบ้านได้เลย ซึ่งบ้าน rank หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด แปด หลังค่ะ บ้าน rank สองมีทั้งหมด ยี่สิบ หลัง และบ้าน rank สามมีทั้งหมด สิบสาม หลังค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราใช้สร้างบ้าน rank สองและ rank สามเนี่ยจะต้องมีการ craft นะคะ หรือไม่ก็ซื้อจาก shop ค่ะ ซึ่ง shop เนี่ยจะมี Daily Item ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีการ Refresh ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเพื่อนๆไปกด Refresh เองนะคะ ก็จะต้องเสียเงินเพื่อ Refresh ค่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะจะเป็นที่ craft ของสำหรับสร้างบ้าน rank สองแล้วก็ rank สามค่ะ ซึ่งมันก็จะบอกนะคะว่าใช้อะไรบ้าง ส่วนตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลสำหรับซื้อเห็ดค่ะ ซึ่งเห็ดเนี่ยเราต้องกินเพื่อที่จะมีพลังงานไปขุดวัสดุใน map นั่นเองค่ะ โดยจะมีราคาตามที่ใส่ขึ้นไว้ให้เลยค่ะ ซึ่ง Big Mushroom เนี่ยคุ้มที่สุด ซึ่งเก็บของใน map หนึ่งครั้งนะคะ ใช้ ห้า Energy ค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Marketplace นะคะ ซึ่งยังไม่เปิด แล้วก็จะมีบางอันที่เป็น Coming Soon อยู่ ต่อมาก็จะเป็น Ranking นะคะ ซึ่งอันดับ rank น่าจะขึ้นอยู่กับ อี เอ็กซ์ พี ค่ะ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี นี่มีผลต่อการวางของใน Marketplace ด้วยนะคะ ต่อมาก็คือระบบธนาคารนะคะ เราจะจ่ายเงินต่อสัปดาห์ แล้วก็ธนาคารเนี่ยจะคอยเคลมเหรียญจากบ้านให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ซึ่งเหมาะกับคนที่มีบ้านหลาย ๆ หลังค่ะ แล้วก็การจ้างธนาคารนะคะ ช่วยให้ลดโอกาสบ้านแตกด้วยนะคะสำหรับคนที่มีบ้านเกิน แปด หลังนะคะ มีโอกาสที่บ้านจะพังได้ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือคุกค่ะ ซึ่งก็จะมีกระเป๋าคนที่ถูกแบนนะคะ แล้วก็เหตุผลบอกว่าถูกแบนเพราะอะไร วิธีการที่เราจะเข้ามาเล่นเกมนี้ อันดับแรกเราจะมา swap เหรียญ อาร์ เอส ซี ที่ Pancake Swap ค่ะ โดย address ของเหรียญนะคะ เราจะเอามาจากหน้าเว็บเกมเลย และเราก็จะ add token ไปใน MetaMask ด้วยนะคะ เราจะได้เห็นเหรียญ จากนั้นก็ swap ได้เลยค่ะ เมื่อเรา swap เหรียญเสร็จแล้วเราก็มาที่หน้าเกมเลยค่ะ จากนั้นกด Play แล้วก็ Login เชื่อม Wallet เลย ฝากเหรียญ อาร์ เอส ซี เข้าไปในเกมโดยกดที่ Exchange ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะจะมีการเสียค่าแก๊ส แต่ว่าการเล่นต่างๆในเกมนะคะ จะไม่มีการเสียค่าแก๊สค่ะ ต่อมาแล้วก็ไปซื้อเห็ดจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ซื้อเสร็จเห็ดมันก็จะไปอยู่ใน Inventory นะคะ เราก็กินจะได้พลังงานไปเก็บของตาม map ซึ่งของที่เราเก็บตาม map นะ เราจะได้เพียงพอกับการสร้างบ้าน rank หนึ่ง หนึ่งหลังพอดีค่ะ จากนั้นเราก็เก็บของใน map เลยค่ะ ซึ่งของใน map นะคะมีทั้งหมด สิบแปด ชิ้น แสดงว่าเราต้องใช้ เก้าสิบ Energy ค่ะ ซึ่ง Big Mushroom เมื่อกี้นะคะ มันให้แค่ แปดสิบ จี้ ก็คือไม่พอให้เราไปซื้อเพิ่มนะคะ แล้วก็มีอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือ Trash นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราเก็บ Trash เนี่ย เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น แต่ว่าเสีย หนึ่ง Energy ค่ะ เมื่อเราเก็บครบนะคะ เราก็ไปกดสร้างบ้านแรงหนึ่งได้เลย แล้วก็รอมันสร้าง ห้า นาทีค่ะ เมื่อสร้างเสร็จนะคะ เราจะอัพเป็นขั้น สอง แล้วก็ขั้น สาม เลย โดยใช้เหรียญ อาร์ เอส ซี ในการอัพ ซึ่งจริงๆก็สามารถอัปเกรดโดยใช้ของที่เก็บตาม map ได้นะคะ แต่มันเก็บได้แค่วันละครั้ง ดังนั้นเอาไปสร้างบ้านดีกว่าค่ะ ในส่วนของราคาต้นทุนและกำไรที่เราจะได้รับ บ้าน rank หนึ่ง อัพเต็ม สาม ขั้นเนี่ยต้นทุนประมาณ หนึ่งร้อย กว่าดอลลาร์ค่ะ แล้วก็รายได้อยู่ที่ สี่จุดสาม ดอลต่อวันค่ะส่วนของราคาต้นทุนแล้วก็รายได้ของบ้าน rank สอง แล้วก็ rank สาม เดี๋ยวจะแปะกลุ่ม community ของลุงมนตรีไว้นะคะ ซึ่งเขาทำเป็น Excel ไว้อยู่ในกลุ่มค่ะ และในการเคลมเหรียญในบ้านนะคะ สามารถกดเคลมได้ต่อเมื่อมีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็กดเคลมได้เลย ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยใต้คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ